อย่าเข้าใจผิดมันมีคนมาอธิบายคนรวยเขาไม่ทำประกันกันพี่ว่ามันไม่ได้ผิดเชื่อว่าเบื้องหลังคนที่พูดแบบนี้เขาคงมีเหตุผลอยู่สมมติ
โอเคครับพี่ต้อมซันมีคำถามครับทำไมคนรวยถึงไม่ทำประกันครับ
จริงๆคำถามนี้มันอาจจะไม่ได้แบบครอบคลุมทั้งหมดเนาะอันดับแรกเลยคือต้องบอกก่อนว่าเออพี่พี่อาจจะไม่ได้มาตอบแทนคนรวยทั้งหมดเพราะว่าตัวเองก็ตอบแทนไม่ได้ก็ไม่ก็ไม่ได้รวยนะเออขอตอบเท่าที่รู้แล้วกันพี่ว่ามันมีคนทำคอนเทนต์หรือว่ามันมีคนมาอธิบายว่าคนรวยเขาไม่ทำประกันกันก็มีอยู่เนาะซึ่งพี่ว่ามันไม่ได้ผิดแต่ว่าอย่าเข้าใจผิดทั้งหมดว่าคนรวยไม่ทำประกันแล้วพี่ไม่ได้มาขายประกันด้วยบอกไว้ก่อนแต่เชื่อว่าเบื้องหลังของคนที่พูดแบบนี้เขาคงมีเหตุผลอยู่พี่ว่าคนที่พูดไม่ได้ผิดด้วยและคนคนรวยที่ทำก็ไม่ได้ผิดด้วยคนที่ไม่ได้ทำก็อาจจะไม่ได้ผิดแต่พี่เชื่อว่ามันเป็นการวางแผนและเป็นการคำนวณของเขาด้วยเหตุผลของเขาเองพี่ยกตัวอย่างแล้วกันว่า บางคนเขาอาจจะคิดว่าห้าปีอ่ะเขาเข้าโรงพยาบาลแค่ครั้งหนึ่งเขาก็อาจจะคิดว่าอ่ะ ถ้าห้าปีเขาเข้าโรงพยาบาลแค่ครั้งหนึ่งสมมติเขาอาจจะเสียค่าเอ่อเข้าโรงพยาบาลประมาณหนึ่งล้านในครั้งนั้นในครั้งเดียวเลยนะแล้วเขาก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเขาเอาหนึ่งล้านมาลงทุนหนึ่งล้านมาลงทุนเขาอาจจะได้ปีละ สามแสน กำไร สามแสน สามแสน สาม ห้าสิบห้า ก็ล้านห้า เขาเฮ้ยงั้นเราก็ได้กำไรเอ่อล้านห้าสมมติถ้าเราป่วยครั้งหนึ่งเราจ่ายล้านหนึ่งงั้นเราก็เอาหนึ่งล้านไปลงทุนดีกว่าเพราะ เราเอาไปจ่ายค่าโรงพยาบาลหนึ่งล้านเราได้ห้าแสนเราก็กำไรมันคงเป็นการวางแผนของเขาอยู่แล้วพี่เชื่อว่าพี่ใช้ว่าคนที่รวยเขาก็คงมีการวางแผนการเงินที่ดีว่าอะไรคุ้มหรือไม่คุ้มกับเขาอะไรที่ต้องเสียไปอะไรที่ต้องได้มามากกว่าพี่ว่ามันเป็นการวางแผนการเงินมากกว่า
แปลว่าเขามองเรื่องการลงทุนอะไรอย่างงี้ที่พี่ต้อมว่าใช่ไหมครับ
เป็นการคาดการณ์มากกว่าเพราะว่าเอาง่ายๆเวลาเราทำธุรกิจเราก็ต้องวางแผนปีต่อปีต่อปีต่อปีกำไรขาดทุนหรือแม้กระทั่งเป็นการโฟกัสหรือว่าการวางแผนในอนาคตว่าเออเราตั้งเป้าว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่หรือแม้กระทั่งวางแผนชีวิตว่าเฮ้ยเราวางแผนว่าเฮ้ยถ้ามีลูกเราต้องจ่ายค่าเทอมลูกเราต้องเจ็บไข้ได้ป่วยมันคงมีการวางแผนกันหมดแม้กระทั่งคนทำประกันเหมือนกันนะสมมติเราเจ็บไข้ได้ป่วยเท่านี้เราต้องเสียเงินเท่านี้แล้วถ้าเราเอาเงินเท่านี้ไปลงทุนเราจะได้กำไรมากกว่างั้นก็ไม่ทำพี่เชื่อว่าหลายๆคนที่เขาใช้เงินก็คงมีการคำนวณโดยเฉพาะคนที่เขามีฐานะเยอะๆเขาก็คงมีคนวางแผนการเงินดีๆเหมือนกัน
ระหว่างที่ทำประกันนะครับกับไม่ได้ทำประกันนะครับในระยะยาวอ่ะพี่มองว่าการทำประกันมันไม่ได้คุ้มกว่าหรอครับ
ถ้าเอาจากที่ซันถามเนี่ยว่ามันคุ้มกว่าไหมการทำประกันมันไม่มีคุ้มอ่ะมันไม่มีกำไรอ่ะเราจะเห็นอยู่ว่าบริษัทประกันอ่ะมันทำเหมือนให้เราคุ้มถูกป่ะ
อืม อืม
ไอเนี้ยพี่ไม่ได้ว่าคนที่ขายประกันเนาะคือเขาก็มาขายตามหน้าที่เขาทุกอย่างสินค้าเขาขายแล้วเขาต้องได้กำไรอยู่แล้วเราไปคุ้มไม่ได้หรอกคือไม่งั้นบริษัทประกันคงไม่ได้สปอนเซอร์นู่นนี่อะไรเยอะแยะมากมายหรอกเขาจะเอาเงินที่ไหนไปสปอนเซอร์ถ้าเขาไม่ได้กำไรดังนั้นไอ้เรื่องความคุ้มไม่คุ้มอยู่แล้วมันขึ้นอยู่กับอ่าพี่มีคนที่ทำประกันแล้วเขาเป็นมะเร็งแล้วแบบการที่ทำประกันแล้วเป็นมะเร็งแล้วหายจากมะเร็งได้ไอ้นั่นคือคุ้ม จะไปเป็นมะเร็งไปละคุ้ม
เออไม่เลยครับอ่า
นั่นแหละ ส่วนใหญ่คนเขาทำประกันกันก็เพื่อแบบป้องกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะแต่ว่า คนที่จะทำแล้วคุ้มมันมีไม่คุ้มก็เยอะกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีใครอยากให้ตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยมันแค่คาดกะประมาณเฉยๆว่า เหมือนสิ่งที่พี่คำนวณอ่ะพี่วางแผนก็คือพี่คาดว่าเอ้ยในสามปี พี่จะเข้าโรงพยาบาลหนึ่งครั้ง ดังนั้น ถ้าให้แลกกันว่าสามปีพี่เข้าโรงพยาบาลหนึ่งครั้ง สมมติพี่ต้องจ่ายพี่ต้องจ่ายค่าประกัน ทุกปี หนึ่งแสนบาทแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ต้องคุ้มทุกปีถ้าพี่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆพี่จ่ายค่าประกัน หนึ่งแสนบาททุกปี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 สามปีพี่จ่าย สามแสน แต่พี่เข้าโรงพยาบาลสามปีพี่จ่ายหนึ่งล้านนั่นคือคุ้มถูกป่ะ
ครับ
กันพี่ต้องเข้าโรงพยาบาลไหม ถึงจะคุ้ม
อืม
มันเป็นแค่คำนวณเฉยๆว่า
อืม
เออเราน่าจะประมาณนี้แต่มันไม่มีใครอยากเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แล้วมันเหมือนป้องกันไว้มากกว่าแต่ถ้าเราคำนวณที่แบบมากเกินไปสมมติพี่คิดว่ายี่สิบปีพี่เข้าโรงพยาบาลครั้งหนึ่งมันก็เวอร์ไป มันอาจจะต้องมีเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างแหละแต่เราไม่รู้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ดังนั้นพูดยากว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้มด้วยปัจจัยที่พี่บอกทั้งหมดแต่ว่าเรายอมรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้ไหมว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้าเราป่วยขึ้นมาแล้วเราจะมีเงินพอที่จะรักษาไหม
อืม
ถ้าเรารู้สึกว่ามีก็โอเคหรือถ้ามันไม่มีมันอาจจะผ่อนค่าใช้จ่ายกับโรงพยาบาลได้เพราะเราไม่อยากทำแล้วเราเอาเงินไปทำธุรกิจ หรือสมมติถ้าจริงๆเราจำเป็นอยู่ดีป่วยกระทันหันเราจำเป็นต้องจ่ายค่าผ่าตัดห้าล้านบาทเราจ่ายไปอ่าเรามีเราอาจจะมีจ่ายแค่ล้านหนึ่งอีกสี่อีกสี่ล้านเราอาจจะไปกู้คนอื่นมาเรารู้ว่าเออธนาคารมีให้กู้เพราะว่าเออเราเอา ทรัพย์สินไปวางแล้วเราต้องเสียดอกต่อปีเท่าไหร่ หนึ่งจุดสองห้าสอง ก็ว่ากันไปแต่ถ้าเราทำธุรกิจธุรกิจเราโตทุกสิบปีเราก็กู้มาดีกว่าเพื่อจ่ายค่ารักษาพยาบาลแล้วเราก็เอาเงินที่เราจะได้กำไรสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีอะมาจ่ายมันก็ดีกว่ามันพี่ว่ามันมันแค่อยู่ที่ว่าใครจะคำนวณยังไงอะเออมันมันคำนวณได้หลายมุมมากๆมัน คือมันเป็นการคาดคะเนเป็นการโฟกัสจะบอกว่ามันเป็นการโฟกัสธุรกิจธุรกิจมันจะมีโฟกัสอยู่แล้วในแต่ละไตรมาส อันนี้มันเหมือนเป็นการโฟกัสชีวิตตัวเองมากกว่าโอเคครับก็เอามาแชร์กันเนาะคือมันเป็นใช้คำว่าเทคนิคที่ผมเลือกที่จะซื้อประกันหรือไม่ซื้อประกันนะครับผมก็ไม่บอกแล้วผมซื้อไม่ซื้อนะคืออันนี้แล้วแต่ไปคิดกันเอาเองนะครับแล้วก็ใครมีเทคนิคอะไรว่าเออคุณซื้อประกันเพราะอะไรคุณไม่ซื้อประกันเพราะอะไรก็บอกได้นะครับ ก็จากโจทย์ที่บอกว่าคนรวยซื้อหรือไม่ซื้อผมผมเราจะไม่ตีทั้งหมดเนาะว่าเขาซื้อหรือไม่ซื้อผมว่ามันมีคนรวยที่ซื้อแล้วก็ไม่ซื้อด้วยนะครับมันแล้วแต่เขาคิดคำนวณแต่ละคนไปนะครับใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยได้ครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ